บีบีจะจ่ายเหรอจ๊ะ
ใช่
จะเลี้ยงอะไรคะ
ก็จะเลี้ยงเฟรนช์ฟรายอะ
เอาอะไรดีอะ
ก็เฟรนช์ฟรายตามแบบที่นะเฟรนช์ฟรายด้วยนะ
แมคโดนัลด์ไดทูสวัสดีครับ
ค่ะ เอาชุด sharing box ค่ะ
ครับผมรับเป็นแบบไก่ไม่มีกระดูกเลยไหมครับ
ค่ะเป็นเซตมีเซตเซตหนึ่งมีอะไรบ้างนะคะ
ถ้าเป็นเซตจะเซตละหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับจะมีเฟรนช์ฟรายจัมโบ้ครับลูกค้าแล้วก็เครื่องดื่มไซส์กลางหนึ่งแก้วครับ
อ๋อ ค่ะ เอาเอาเซตนั้นนะคะ
ครับผม
มีมีแลกซื้อไอ้นี้ด้วยไหมคะนักเก็ตอะค่ะ
มีครับลูกค้า
เดี๋ยวนะ
หกชิ้นลดเหลือสี่สิบเก้าบาทรับกี่กล่องดีครับ
เอาเอาเอาเพิ่มเซตหนึ่งอะค่ะ
รับเป็นหนึ่งกล่องนะครับ
ค่ะ
ซอสนักเก็ตรับเป็นหวานหรือบาร์บีคิวครับ
อ่าบาร์บีคิวเนาะ
หวานก็ได้
หวานก็ได้ค่ะหวาน
ครับผมเป็นซอสหวานทั้งสองเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเป๊ปซี่แก้วหนึ่งมันเท่าไหร่อะคะ
ห้าสิบสองบาทครับลูกค้า
เอาไหมหรือว่าเข้าเซเว่นเอาเป๊ปซี่เพิ่มด้วยค่ะแก้วหนึ่งแก้วใหญ่หรือแก้วเล็กอะคะเป๊ปซี่อะ
อ่าเป็นขนาดกลางครับลูกค้า
กลางเองนะเข้ามางั้นไม่เป็นไรค่ะ
ครับผมรายการถูกต้องตามหน้าจอไหมครับ
ค่ะ
ครับสองร้อยสี่สิบห้าบาทชำระเงินได้ตามมาขอบคุณครับ
หรือว่าเอาชามะนาวนู่นไหม
ชามะนาวเท่าไหร่
ชามะนาวเท่าไหร่คะพี่
ชามะนาวนะครับสักครู่นะครับชามะนาวไซส์กลางจะอยู่ที่สามสิบเก้าบาทครับ
เอาไหมเอาค่ะเอา
แล้วมีซอสมะเขือเทศไหมอ่ะ
ครับผมทั้งหมดเป็นสองร้อยแปดสิบสี่บาทครับ
ค่ะมีค่ะ
อยากเอาซอสมะเขือเทศอ่ะ
ได้ค่ะบีบีอย่าลืมจ่ายตังค์นะน้ำไม่มีตังค์นะหือ
จื้อปื้อปื้อ
ขอตังค์หน่อยค่ะ
สองร้อยแปดสิบสี่บาทครับ
ข้าวหอมเลี้ยงใช่ไหม เอาไม่ต้องเดี๋ยวน้าจ่ายให้
หนูหนูใจเอง
ไม่ถึง
เอาขอทานไหมคะ โอ้ยอยากจ่าย เอาจ่ายเลยจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ เธอไปไม่ถึง
รับมาห้าร้อยนะครับ
ค่ะ
ห้าร้อย
สวัสดีครับ
เฮ้ย เจ๊ เจ๊ข้าวหอม
อันนี้ให้หนูด้วยนะ
อย่า
สตรอเบอรี่
อันนี้ของหนู
มันพอดีเลยนะ เขาไม่มีเงินทอนหรอก
ครับลูกค้า
เอามาเลย ของเราแล้วหมวยจะเอาหนูหนูไปนะ
เอาไปเลยน่าเอาเลย
ไม่เอาของหนู
โอเคค่ะ
ของหนู
อามือ
เอาของหนูเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของหนูนะ
อ่ะค่ะ เงินทอนค่ะ
รับอาหารหน้าต่างถัดไปนะครับ
ได้เงินเยอะกว่าเดิมมั้ยเนี่ย ได้กี่ใบแล้วน่ะน่าขอได้ไหมเหรียญอ่ะ หยอดใส่นี้ไว้ได้ไหมเผื่อ เอาไว้ฉุกเฉินอ่ะ ขอได้ไหมเหรียญ เอาเหรียญมาหมดเลย
โอเค
ไว้นี่เนาะ
โอเค
อุ้ยทำไมบีบีมีเงินเยอะจังเลยอ่ะ บีบีเลี้ยงอะไรนะ
อืม
เลี้ยวเฟรนช์ฟรายกับ KFC น้ำเป๊ปซี่ทุกอย่างเลย
เหรอ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูเป็นคนรวยอืมรวยตังค์เยอะให้จริงๆนะไม่ใช่ให้เล่นๆให้จริงๆนะ
โอ้ ก็สวัสดี
หนาวอ่ะ
ต่อคิวรถ
เยอะมันเผ็ดกินไม่ได้ค่ะ รอกินเฟรนช์ฟราย
เห็นไหม
ไม่เผ็ด
เห็นนะ มันมีพริกอะ
ไม่เผ็ดพริกหวาน
ฮะ
พริกหวานให้ข้าวหอมชิมดูสิพริกหวานหวาน
ไม่เอาหนูกินกินไม่กินไม่กิน
เค็มนะ
ฮะเก็บไหม
เฮ้ยข้าวหอมเป็นไข้หรือเปล่า
ผมเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย
หนึ่งนะ
เห็นตรวจโควิดตรงนั้นขึ้นสองขีดอ่ะ
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
เห็นอยู่สองขีด
หนูเห็นหนึ่งขีดเอง
อืมสองขีด
บียิ้มสิ.